ในแอป TikTok ก็ได้ครับผมในแอป TikTok ก็ได้ เราคุยกันว่าตอนที่เรา stream เนี่ยสำหรับคนที่อยาก support นะครับผมสำหรับคนที่อยาก support เท่านั้นคำว่าอยาก support เท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่อยากดูเพื่อความสนุกดูเพราะคิดถึงกันดูได้ชิวๆธรรมดาไม่ต้องคิดมากเลย support ตอนถ้าสมมติใน TikTok มีอยู่ 2 ช่องทางนะครับผมหนึ่งก็คือส่งของขวัญ2คือ TipMe ลิงก์อยู่หน้า bio นะครับผม TipMe ลิงก์อยู่หน้า bio นะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีรายละเอียดให้คุณพิมพ์นะครับพอพิมพ์มาปุ๊บมันก็จะส่งเป็นคำพูดขึ้นมาบนหน้าจอนะครับผมตอนที่ stream เกมอยู่นะครับตอนนี้ไม่เป็นนะครับผม เราคุยกันตามนี้ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าคืนนี้ คนไทยมาน้อยคนไทยพิมพ์คุยน้อย เหงา ผมก็จะพัก ที่จะพร้อมที่จะ ประมาณนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวผม คนต่างชาติจะพิมพ์ได้ต่างชาติพิมพ์ได้ ต่างชาติทำดีแล้ว The Inter fan is doing well but Thai fan is ยังไม่ค่อยดี Thai fan ต้องพิมพ์เยอะกว่านี้หน่อย ประมาณนี้เดี๋ยวผมต้องไปตัดคลิป YouTube ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ โอเคถือว่าเราทำ MOU กันเรียบร้อยแล้ว stream เกมครับ stream ไปคุยไปทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน เราถือว่าเราทำสัญญา MOU กันเรียบร้อยแล้วคืนนี้เราต้องเจอกันและคนไทยจะพิมพ์กันให้เยอะขึ้น สัญญา แล้วเราจะ stream เกมแบบ ไม่เปิดหน้าตามสัญญาที่คุณขอ นะครับโอเคตามนี้ ตามนี้นะ ตามนี้นะโอเคนะ เอาเปิดหน้าเหรอเมื่อกี้ก็ถูกแล้วไง ตามที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะ ถือว่าเราสัญญากันแล้วนะ ก็ใช่ไงก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้ไง โอเคเดี๋ยวขีดค่าแล้วบอกว่าเปิดหน้าแล้วก็เขียนชื่อกำกับด้วย ตามนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน จะไม่มีการเตือนนะ จะไม่มีการเตือนใน Twitter จะไม่มีการเตือนใน IG จะไม่มีการเตือนใน Facebook นะครับผม เพราะฉะนั้นคุณต้องคอยติดตามกันนะครับ Live Streaming Game เปิดหน้า ประมาณ 2-3 ทุ่มครับผม เปิดหน้าคนดูคือพิมพ์คุย ส่วนผมก็แค่ตอบเล่นเกม Entertain ถ้าเรามาแกจะให้อะไรเรา ใช่ ถ้าเรามาแกจะให้อะไรเรา How you love you so much love you too มหาคิตะอยากเห็นพี่แปนพี่กิตเล่นเกมด้วยกันวันก่อนเพิ่งเจอพี่กิตเอง ช่วงนี้แกติดวาโล แกเป็น FC 9ซิกเลตก็ใช่ไงเราถามแกไม่ใช่แกถามเราไง ถ้าเรามาแกจะให้อะไรเราหืมแกสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงสงสัย โอเค เดี๋ยวว่ากัน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผม ตามนี้ see you bye bye ไม่เตือน ไม่เตือนด้วยนะ 2-3 ทุ่มประมาณนี้ แล้วเจอกันครับ เดี๋ยวผมไป เราให้ใจไงแกให้อะไรเรา แล้วเดี๋ยวผมไปตัดคลิปก่อน เพราะเดี๋ยววันนี้ว่าจะลงคลิปใน YouTube ประมาณ 6 โมงเย็นไปตัดคลิปให้ทันก่อน แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย love you love you everybody bye bye bye.